ยินดีต้อนรับสู่สปอตไลท์บทบาทใหม่ในเกม Super Sus พบกับบทบาทใหม่สไนเปอร์ ทักษะของสไนเปอร์คือการซุ่มยิง จากการขยายมองของเธอนั้นทำให้สามารถยิงใครได้ตามที่ขวางทาง และเหยื่อของเธอนั้นก็จะไม่รู้ว่าใครเป็นสไนเปอร์ ดังนั้นเมื่อพวกเขาฟื้นคืนชีพโดยหมอหรือเจ้าแห่งกาลเวลา พวกเขาไม่สามารถชี้ตัวฆาตกรได้ สไนเปอร์ต้องเล็งอย่างระมัดระวังเมื่อซุ่มยิง ซึ่งจะทำให้เธอนั้นไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ในขณะที่เธอใช้ skill ของเธอ หากเธอไม่ได้ยิงปืน skill ของเธอจะถูกยกเลิกภายในไม่กี่วินาที skill ของสไนเปอร์อาจจะทรงพลังก็จริง แต่ก็ยังสามารถตอบโต้ได้เมื่อเธอยิงปืน เพื่อนทุกคนจะได้ยินเสียงปืน และดูตำแหน่งของสไนเปอร์สัก สองถึงสาม วินาที นอกจากนี้การรายงานอัตโนมัติของนักวางกับดักและตัวนับการแจ้งเตือนของทหารผ่านศึกทำงานเมื่อสไนเปอร์ยิงแม้จะอยู่ไกล ตายซะ เมื่อเริ่มการล่าให้อยู่ห่างจากลูกเรือและคนอื่นๆ ค้นหาสถานที่ที่มีทางออกหนีง่าย เป็นการดีที่สุดที่จะอยู่ใกล้ท่อ รอเป้าหมายของคุณจากนั้นเล็งและยิงใช้ท่อเพื่อการหลบหนี
จ้าเอ๋ไปทางไหนดีซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
จากนั้นคุณก็หาจุดใหม่เพื่อรอเวลาทำการซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เล่นเป็นสไนเปอร์และใช้ประโยชน์จากระยะที่เหนือกว่าของคุณตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้ ก็อีกอย่างนะพวกนาย อย่าลืมดูสปอตไลท์บทบาทอื่นๆของพวกเรา เพราะคุณอยู่ในสายตาของฉันเสมอ เจอกันรอบหน้าก็ขอให้สนุกเกม Super Sus นะครับทุกคน